เนี่ยวัดเนี่ยเลิกทำไปแล้วพระรวยหมดแล้วไปทำกับโรงพยาบาลก็ได้มีคนป่วยยากไร้มากมาย ดีนะไม่ใช่ไม่ดีการทำบุญกับโรงพยาบาล ถ้าอย่างนั้นเราลองกลับไปถามตัวเองถ้าอย่างนั้นชีวิตมึงก็กินแต่กะเพราไก่ไข่ดาวอย่างเดียวไม่ต้องไปกินราดหน้านะไม่ต้องไปกินแกงขี้เหล็กไม่ต้องไปกินแกงเขียวหวานนะเพราะอะไรกะเพราไก่มันอร่อยกว่า คำถามคือมันดีที่สุดสำหรับใครล่ะ เราบอกว่าทำบุญกับโรงพยาบาลได้บุญมากกว่าทำบุญกับพระนั่นเราคิดเอง สุดท้ายแล้วการทำบุญทำไมต้องเลือกว่าต้องทำอะไร ในเมื่อทำบุญตรงไหนก็เป็นบุญตรงนั้น ทำบุญกับวัดวาอารามก็ได้ ทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้ เราอย่าลืมว่าทำบุญกับวัดวาอารามถ้าพระภิกษุสงฆ์ท่านเป็นครูบาอาจารย์ ท่านนำเงินปัจจัยจำนวนนี้ไปทำประโยชน์เพื่อสังคมในการไปสอนคุณธรรมจริยธรรมนั่นแปลว่าถ้าเราสนับสนุนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมตัวนี้คนในสังคมจะเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันยากขึ้นไหม ยากขึ้นคนจะทำลายทำร้ายกันน้อยลงไหมน้อยลงเพราะอะไรเราสนับสนุนส่งเสริมวัดวาอารามครูบาอาจารย์เพื่อให้วัดวาอารามครูบาอาจารย์เนี่ยเผยแผ่ธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนให้คนในสังคมมีคุณธรรมจริยธรรมต่อไป เราแห่แหนกันไปทำแต่โรงพยาบาลสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่สุขภาพจิตเสื่อมทราม จนทำให้สังคมเกิดความแตกแยกไม่ป่วยเพราะเจ็บไข้ก็ป่วยเพราะอะไรการทำลายทำร้ายกัน สุดท้ายมันจะมีการเบียดเบียนเดือดร้อนให้ผู้อื่นได้ยากมีการชกกันมีการฆ่ากันมีการยิงกันมีการฟันกันมีการทำลายทำร้ายกันสุดท้ายเข้าโรงพยาบาลอยู่ดีไหมก็เข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรขาดศีลธรรมจริยธรรม คำถามคือทำไมไม่ทำร่วมกันไปทั้งคู่ มีเงินสองร้อยในการทำบุญแบ่งร้อยหนึ่งเข้าวัดเพื่อจรรโลงพระศาสนาในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมอีกหนึ่งร้อยบาทสร้างโรงพยาบาลเพื่อดูแลสุขภาพดูแลคนป่วยคนไข้ในสังคมให้มีคุณภาพชีวิตในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงมีชีวิตที่ดีต่อไปเอ้าก็ทำสองอย่างได้ทำไมต้องเลือกทำอย่างเดียว ถูกต้องหรือเปล่าดังนั้นหน้าที่เราคือไม่จำเป็นต้องเลือกทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถแบ่งปันเงินจำนวนนั้นเนี่ยกระจายไปในส่วนไหนก็ได้ ทำบุญวัดบ้างโรงพยาบาลบ้างเด็กยากไร้บ้าง คนชราบ้างพิการซ้ำซ้อนบ้างเราสามารถทำแบบนี้กันได้ทุกผู้ตัวคนทำกันได้ทุกอย่างทุกประการไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ทำได้ทั้งหมดได้มากได้น้อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าทำบุญกับผู้มีศีลย่อมได้มากกว่าทำบุญกับคนทุศีล สมมุติอาจารย์บอกว่าเราไปถวายเงินเนี่ยให้กับวัดวาอารามหนึ่งวัด พระวัดนี้เป็นวัดที่มีศีลมากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหนึ่งร้อยรูปกลับไปทำบุญที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยคน แต่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยคนไม่มีใครรักษาศีลเลย เราว่าใครได้บุญมากกว่า ก็ต้องทำบุญกับพระที่มีศีลเพราะอะไรเขาอยู่ในศีลในธรรมย่อมได้บุญมากกว่าทำบุญกับคนมีจริยธรรมจริยธรรมอ่ะคุณธรรมจริยธรรมอาจจะถาม ทำบุญกับคนชั่วกับทำบุญกับคนดีอะไรได้บุญมากกว่ากัน ก็ต้องทำบุญกับคนดีเพราะอะไรคนดีจะไปทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปถูกต้องป่ะแต่คนชั่วมันอะไรมันจ้องแต่จะเบียดเบียนเดือดร้อนสังคม คนชั่วมันทำอะไรโกหกตอแหลบ้างลักทรัพย์ขโมยปล้นของชิงฟันชิงทรัพย์ชาวบ้านบ้าง ทำลายทำร้ายสัตว์ให้ได้ยากบ้าง มันทำลายสังคมคนหนึ่งเจริญสังคมอีกคนหนึ่งทำลายสังคมทำบุญกับใครได้บุญมากกว่าก็ต้องทำบุญกับคนที่เจริญสังคมได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครย่อมได้มากกว่าดังนั้นการทำบุญได้มากได้น้อยพระพุทธเจ้าจึงวัดจากภูมิธรรม ไม่ได้วัดจากวันเวลาสถานที่วัดจากทำบุญกับใครที่เป็นระดับภูมิธรรมสูงเท่าไหร่ยิ่งได้บุญกุศลมากขึ้นเท่านั้นเพราะนั้นวัดจากความดีความงามของจิตใจแต่ละคนกับการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของแต่ละคนตัวนั้นใช้เป็นเกณฑ์